ไมโครเวฟ เครื่องทำงานมีเสียงดังนะครับผม ลักษณะแบบนี้เกิดจาก มอเตอร์ระบายความร้อนนะครับผม มอเตอร์ระบายความร้อนมีปัญหานะครับผมเสียงดังนะครับผมฝึกครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องดูนะครับผม สามารถซ่อมได้ครับผม อาการเสียงดังแบบนี้ครับผมโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับผม ไปลุยกันเลย ก่อนที่แกะเครื่องก็ถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม วิธีการแกะฝาก็เอามือจับด้านนี้ครับผมแล้วก็เอาฝาดึงออกมานะครับ เอาข้างมือจับนะผมแล้วก็สไลด์ออก มอเตอร์ระบายความร้อนก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับผมที่เวลาทำงานเสียงดังนะครับผมตัวนี้นะครับ อันนี้คือใบพัดลม อันนี้ก็มอเตอร์นะครับผมอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามา test ดูนะครับผม กดสตาร์ทแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะมอเตอร์เลยนะครับ น็อตจะมีอยู่ ตัวนี้ครับผมตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ถอดซ็อกเก็ต สายไฟมอเตอร์ออกนะครับผมมันจะมีอยู่เส้นนี้กับคู่นี้นะครับผม ใช้กีบก็ได้ครับผมดึงออกมานะครับ โอเค เวลาดึงออกมามันจะออกมาทั้งชุดนะครับผม ชุดพลาสติกสีขาวนะครับผม เดี๋ยวถอด ซ็อกเก็ต สายไฟพวกนี้ออกมาก่อนนะครับ จะได้ออกง่าย ก็ก่อนที่จะถอดซ็อกเก็ตออกก็ ถอดป้ายไฟ ออกให้เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไฟจะดูเอานะครับ เวลาถอดก็ให้จำด้วยนะครับผมว่า ซ็อกเก็ตอยู่ตรงไหนนะครับให้ดีก็ถ่ายรูปไว้นะครับ อันนี้ก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็มี เส้นกรออีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอดน็อตด้านหลังครับ2ตัว แล้วก็ มันจะมีพลาสติกล็อตตรงนี้นะครับผม เวลาเอามาชุบมอเตอร์ออกก็สไลด์ขึ้นนะครับผมดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวจะลองแกะออกมานะครับ ต่อซ็อกเก็ตคนนี้ก็ให้ระวังเลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ดึงออกมาแล้วครับ แล้วก็ให้ดึง มันจะฝืดนิดนึงครับผม แล้วก็ดึงใบพัดลมออกมาก่อนนะครับผม ก็ดึงออกแบบนี้นะครับผม มันจะแน่นนิดนึงนะครับค่อยๆดึงนะครับผม โอเค นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับผม แคลออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีก2ตัวนะครับผม แล้วก็ยกขึ้นนะครับ ข้างในนี้มันแห้งนะครับผมปกติมันจะมีจาระบี อยู่ข้างในครับผมเราเพื่อล้อลื่น นะครับอันนี้คือแห้งแล้ว แล้วก็ใส่จาระบีใหม่นะครับผม ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับผม แล้วยังจะมีขั้นนิดนึงนะครับผมสนิมนะครับ ตรงนี้ครับผมต้องหยอด น้ำมันหล่อลื่นนะครับผม สาเหตุที่เสียงดังนะครับผม แล้วก็นี่ก็เอามาเช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ใช้ทิชชู่ก็ได้ผมเช็ดออกข้างนิดนึงนะครับ แล้วก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นนะครับผมใช้น้ำมันจักรก็ได้ครับผมหรือว่าน้ำมันเครื่องที่หล่อลื่นได้ครับผม หยอดที่ตรงนี้นะครับผม แกะมานะครับผม โอเค แล้วก็ไอแกมอเตอร์นะครับผมเราเสียบดูนะครับ แล้วก็ขยับดึงเข้าดึงออกนิดนึงครับ อันนี้ก็ใส่จระบีนิดนึงครับผม จระบีนะครับ จะให้ย้อนนิดนึงนะครับผมที่รูนะครับผม แล้วก็ใช้มอเตอร์นะครับผมดันเข้าไปนะครับให้เข้าไปอยู่ข้างในนะครับผม ลองหมุนดูนะครับ โอเคตอนนี้เขาอยู่ข้างในแล้วนะครับ ต่อไปก็ เรามาประกอบกันเลยนะครับผม อันนี้ก็ไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้ใส่ไฟตัวนี้เข้านะครับ ต่อไปก็ให้ยึดสกรูได้เลยครับผม แล้วก็มาใส่เข้าที่ตัวพลาสติกครับผม แล้วก็ยึดน็อตนะครับ ก็ใส่ใบพัดลมนะครับผม โอเคครับลึกกว่าเมื่อกี้ ถ้า SC ท่านใดที่เข้ามาดูก็ ทำแบบนี้ได้เลยครับผม ถ้ามีบ้าถ้าแบบว่าถ้า มีไมโครเวฟทำงานเสียงดังนะครับผม ให้ดูตัวผ้ามอเตอร์ระบายความร้อนตรงนี้นะครับผม ไมโครเวฟ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม ทำเหมือนกันเลยครับผม ถ้าทำงานเสียงดังแบบนี้ครับผมให้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ใส่น้ำมันหล่อลื่นแล้วก็จระบีนะครับผม ทำเหมือนกันเลยครับผมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ โอเคต่อไปก็เรามาประกอบเครื่องกันเลยครับ ให้เอาเขี้ยวร่อนนะครับผมให้ใส่ตามรูนะครับผม ต่อไปก็ยื่นนอกนะครับ ต่อไปก็ให้เสียช็อตเก็ตให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ โอเคต่อไปก็เรามาเทคเครื่องกันนะครับผม เสียบปลั๊กไฟนะครับ โอเคกดสตาร์ทเลยนะครับผม ตอนนี้คือ เงียบกริบนะครับผมไม่ดังแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดก็มีไมโครเวฟทำงานเสียงดังแบบนี้ก็ ลองมาทำตามนี้ได้เลยครับผม ถอดมอเตอร์ออกมาแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็ ใส่น้ำมันหล่อลื่นนะครับผมแล้วก็จาระบีนิดหนึ่งครับผมก็ดีแล้วครับผม โดยที่ไม่ต้องไปยกซ่อมที่ ช่างก็ได้ครับผมเราสามารถทำตามได้ตัวเองได้ครับผม ขอให้มีไขควงอันนึงแล้วก็มี จาระบีน้ำมันหล่อลื่นนะครับผมก็แกะซ่อมเครื่องได้แล้วครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ แล้วก็เจอกับคลิปใหม่นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องด้วยนะครับผม ถ้าใครมีสงสัยก็รอคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวจะมาตอบให้ครับ สวัสดีครับ